ขนมเบื้องอยู่ในถุงนี่
นี่
นี่นี่นี่ขนมเบื้อง
เลย โอ้ยมันเป็นสูตรพิเศษ
ขนมเบื้องขนมเบื้องขนมเบื้อง
อันนี้เป็นสูตรของพ่อรองเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้สูตรของพรรคพวกกัน
อ๋อ
จากอยุธยาแต่ว่าเนี่ยเนี่ยสูตรพ่อเลยเนี่ยพี่สาวทำทานมาตั้งแต่เด็กทุกวันนี้ก็ติดพี่สาวต้องส่งมาให้ทานตลอด
อ่ะความพิเศษแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
มันไม่รู้อยู่ที่คนทานอ่ะแต่เราทานแล้วมันอร่อยยิ่งเวลาเราโรยกระเทียมดองนะโอ้โหมัน ต้องบอกเลยว่ามันแจ่ม มันละมุนลิ้น
เออ
แต่สีเรามันจะเป็นสีว่าออกน้ำตาลเนาะเพราะดอกเราจะจะเห็นสีแดงๆใช่ไหม
ใช่ใช่สีแดงมันอาจจะเขาใส่พวกซอสเซิร์ฟอะไรแต่นี่เราใช้ธรรมชาติแล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย
เรียกว่าตอนเช้าตื่นมาทานเล่นๆ
เราทานเล่นๆก็จะทานกับข้าวนะปรากฏว่าทานเล่นๆตลอด
บูธอยู่ตรงของพ่ออยู่ตรง
ตรงนี้อยู่ตรงบันไดเลื่อนเนี่ยจ้ะ
แล้วในร้านมีอะไรบ้างมีมีกรอบ
มีหมี่กรอบมีขนมเบื้องมีโรตีสายไหม
อ่ะเป็นไงบ้างพอได้มาออกร้านมาเจอผู้คนเป็นยังไงบ้างพ่อ
ก็หมดไม่ได้ขายของหมดแต่รับไหว้
อันนี้อันนี้คือมาเปิดกับพี่ยุ้ย
ใช่ โดนบังคับโดนบังคับลูกเอบังคับ
เออบังคับยังไงเขาบังคับยังไง
เออ
ก็ให้พ่อมาหน่อยเขาบอกพ่อจะได้ไม่เหงา พ่อมาอย่างนอกจะได้เจอเจอคนโน้นคนนี้จะได้ไม่เหงา เขากลัวพ่อจะเหงา
พอมาเจอตลาดแล้วคือคืนเป็นยังไงบ้างพ่อ
ก็ดีอะได้เจอเจอคนโน้นคนนี้ทักทายกันสนุกสนาน ถ่ายรูปถ่ายรูปกันไปเรื่อยเปื่อยก็ยังรู้ว่าเรตติ้งเรายังพอใช้ได้
แสดงว่าเขาก็จำได้ว่านี่คือพ่อรอง
เดินเข้ามาก็ทักกันเกลียวแล้ว
อ่า
ยังไม่ถึงร้านเลยเดินเข้ามาเนี่ยเขาทักแล้วแสดงว่าหน้าเราการันตีได้
อย่างนี้อยู่บ้านกลับมาออกตลาดอันไหนสนุกกว่ากันครับพ่อ
บ้านปกติก็ไม่อยู่นะก็จะเดินไปร้านโน้นร้านนี้หน้าบ้านน่ะคุยกับชาวบ้านเขาไปทั่ว
แต่วันนี้ถือว่าได้คนเจอคนเยอะใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ชีวิตต้องอยู่กับคนเยอะๆไม่ชอบอยู่เหงาๆไม่เอา
แล้วอย่างที่ผ่านมาละครมันเป็นไงบ้างเพราะว่าบางค่ายก็ยังไม่เปิดละครมันมีผลกระทบกับพ่อไหมอะ
ไม่กระทบเลยเพราะเวลาพ่อไม่ได้ถ่ายละครเนี่ย พ่อก็ไปทอล์กสินค้า มีสินค้าทอล์กไปเรื่อยเปื่อย ก็ดีเพลินๆแล้วนี่ตอนนี้สินค้าก็ต้องลดแล้วเพราะว่าคุณเอสุภชัยล็อกตัวแล้วพรุ่งนี้ไปถ่ายสระบุรีเอาเราไปทรมานมวกเหล็ก
ไม่ถ่ายอะไรอะครับผม
ถ่ายละครพวกนี้รักสาบสูญของคุณของคุณเอสุภชัยนี่แหละ
อ๋อ
ของก็จะให้มาขายละครก็จะให้ไปถ่าย ยุ่งกับฉันเหลือเกิน
ใครเล่นอะพ่อ
ฮะ
ใครเล่น
ไม่รู้เพราะไม่รู้เลยเพราะยังไม่รู้
เออ
อุบไว้ก่อนต้องให้คุณเอสุภชัยบอกเอง
เอ
อันนี้อันนี้อันนี้คือตั้งแต่ต้นปีมาเพิ่งถ่ายในเรื่องนี้หรือว่าถ่ายละครมาเรื่อย
มันก็ถ่ายไปเรื่อยๆเพิ่งไปถ่ายของคุณบอยช่องวันมา ถ่ายช่องวันมาแล้วก็มานี่มันก็มีมาเรื่อยแต่มันก็ไม่เยอะเท่าสมัยก่อนนะ
ๆอ่า
ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยบางคนก็บ่นว่างานไม่มีทำยังไง
อ่าอ่าใช่
บอกจะทำยังไงอ่ะก็ตอนได้มาคุณไม่เก็บอ่ะ
อ๋อ
ได้เปล่า พ่อในเวลาไม่มีงานพ่อก็มีเงินเดือนเงินเดือนพ่อศิลปินแห่งชาติสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันบาทพ่ออยู่ได้อย่างสบายเพราะพ่อไม่ไปไหนอยู่บ้าน
แสดงว่าหลายคนที่บอกว่างานไม่มีนู่นนี่นี่เราไม่กระทบขนาดนั้น
ไม่กระทบเลยอยู่บ้านอยากกินอะไรลูกก็ซื้อให้บ้านก็ไม่ต้องไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อน้ำไฟก็ไม่ต้องจ่ายสบายจะตาย
แต่พี่ยุ้ยก็ยังให้เขารับละครอยู่ปกติหรือว่าไง
ปกติเขาก็แต่ว่าเขาก็เลือกหน่อยว่าไม่อยากให้พ่อไปพ่อพ่อชอบเล่นอะไรบู๊ผาดโผนอ่ะ
โห
เขากลัวเดี๋ยวพ่อจะไปล้มเล้ม เราก็เห็นใจเขานะว่าเขาก็เหลือพ่อคนเดียวแล้วเขาก็ต้องระวังหน่อย
แต่อย่างพ่อรองเองก็เลือกอย่างไรบ้างคะกับงานที่ละครที่
ไม่ก็เลือกก็บอกถามเขาว่าเฮ้ยมันมีโรคโผนตัวทะยานหรือเปล่าวะถ้ามีโรคโผนตัวทะยานเราไม่เอามันก็บอกให้ผมปรับบทปรับบท ไปถึงมันบอกปรับบทถึงเวลาจริงมันก็ให้วิ่งอยู่ดี
เออจริงๆด้วยความที่พ่อเป็นดาราอาวุโสพ่อใช้ชีวิตยังไงไม่ประมาทกับในเศรษฐกิจอย่างนี้ครับผม
พ่อไม่เคยไม่เคยห่วงนะ เพราะว่าเราต้องอยู่ให้เป็นน่ะ สมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราได้เดือนละพันบาท เราก็ใช้สักสามร้อยแล้วเราก็เก็บไว้เก็บป่วยเก็บไว้เวลาอยากไปเที่ยวอะไรก็ว่าไปแล้วก็สองร้อยเก็บเอาไว้เผื่อเวลาเราไม่มี พอมันไม่มีขึ้นมามันไม่ได้พันบาท มันเหลือห้าร้อยเหลือสามร้อยคุณก็ต้องอยู่ให้ได้
เพราะว่าปีนี้วงการละครเงียบเหงาให้วงการบันเทิงเงียบไหมครับ
มันเป็นวัฏจักร ซึ่งพ่อเคยทำนายไว้ตั้งนานแล้วบอกกับเจ้าเป็ดเจ้าน้องบอกไปดูนะตลกเนี่ย มันก็มันก็จะหายไปหายไปหายไป แล้วเราก็นึกไม่ถึงอันนี้เป็นมหัศจรรย์มากว่าวงการละครมันจะหาย
เออ
ถึงบอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันดาบสองคม ที่มันละครเราเบาตอนนี้เพราะอะไรเพราะสปอนเซอร์หายาก ทุกคนมาโถมลงในโทรศัพท์หมดลง TikTok ลงอะไรอะไรกันอันนี้มันก็เป็นเป็นอะไรเป็นทางใหม่เพราะเราต้องยอมรับว่าคนดูก็สะดวกขึ้นใช่ป่ะ
อ่ะใน part สุขภาพพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ย ก็ เป็นคนที่ลำบากหน่อยนะหาหมอเนี่ยต้องหาหมอสองโรงพยาบาล
อ่า
สมมติหมอคนเนี่ยเราหาประจำโรคเดียวกันนี่แหละ พอหาเรียบร้อยหมอบอกไม่เป็นไรยุ้ยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเวลานี้ก็เลยรักษาภูมิพลกลามาหมอทางเดียวกันเลยหมอหมออย่างยุ้ยกลัวเราจะไปสู่เอียกับหมอ
อ๋อไม่เกี่ยงครับผมแล้วสรุปแล้วเป็นยังไงไปหา
ไม่เป็นไรเลย
อ่า
เขาบอกหมอบอกว่าโอ๊ยอาดีมากเบาหวานก็ไม่มีความดันก็มันก็มีนิดหน่อยสวิงขึ้นสวิงลง ตับก็ไม่ดีไม่มีปอดก็ไม่มีอะไรอะไรบอกหมออย่าว่าจะอะไรไม่มีเงินก็ไม่ค่อยมีว่ะ
แล้วพ่อใช้ชีวิตยังไงให้สุขภาพแข็งแรงในวัยขนาดนี้
เราอย่าไปเครียดกับมันดิอะไรที่เราดูแล้วมันเครียดก็อย่าไปยุ่งกับมันตื่นเช้าพ่อก็ใส่บาตรไปใส่บาตรทุกเช้าแล้วก็เดินทักกับชาวบ้านขายของเขาขายของแล้วก็เดินทักเข้าไป กลางคืนก็ ทานข้าวทานปลาเรียบร้อยเสร็จก็สวดมนต์สวดมนต์เสร็จแล้วก็นอนจบ
อืมแสดงว่าพี่ยุแค่ห่วงอย่างเดียวคือการเดินเหิน
ได้เพราะเราใจร้อนไง เรานึกว่าเรายี่สิบห้า
แต่ได้อยู่เออแต่เราก็เดินไหวอยู่นะ
มันก็อย่าสบายเราก็อย่าไปเร่งกับมันดิเราต้องรู้อายุเมื่อตอนหนุ่มๆเราเดินยังไงเดี๋ยวนี้มันจะแปดสิบแล้ว เลขแปดติดหลังมาแล้วเพราะเราก็ต้องเดินให้มันช้าหน่อยเพราะเราก็ไม่อยากเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
อยากอยู่ถึงหลานสาวแต่งงาน
อืมเคยบอกเขามาตอนที่เขามาเยี่ยมเราบอกว่า
บอก บอกว่าหนูต้องเรียนเก่งๆนะคะหนูปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเขาบอกสิบห้าค่ะ
อ่า
เออหนูแต่งงานเมื่อไหร่ล่ะตาจะอยู่ถึงหนูแต่งงาน
ตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดหลานอายุสิบห้าถ้าหลานแต่งอายุ
อาตีซะมันแต่งยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อ่ะยี่สิบเจ็ด อ่าบวกไปสิบห้าสิบเจ็ด
ไม่รู้ว่าก็กะร้อยแปดปีอ่ะไม่รู้
เออ ก็คือจะรักษาสุขภาพเพื่อจะรอวันหลานแต่งงาน
ใช่ใช่ต้องอยู่ให้เป็นกินให้เป็นออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยอะไรที่รู้มันทำลายสุขภาพอย่าไปยุ่งกับมัน
เออร้อยแปดปี
แปดปีร้อยแปดปี
พวกหนูจะอยู่ไหม
ฮะ
พวกหนูจะอยู่ไหมครับ
พ่ออาจจะอยู่พวกหนูอาจจะไม่ต้องอยู่
แล้วถามพ่อจะอยู่กับใครอ่ะ
พ่อแล้วพ่อ อ่าคุณพ่อฮะขอถามอีกหนึ่งเรื่อง ตอนนี้คือแบบว่า
วงการบันเทิงสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วงการบันเทิงใช่เยอะมาก
คุณอาไพโรจน์
พ่อก็ไม่เห็นมีอะไรนะก็ไม่กระทบอะไรอ่ะคือพ่อเนี่ย มาเป็น คนโชคดีพอละครน้อยไอ้พวกรุ่นน้องๆก็ตามกลับไปพากย์หนัง
อ่า
ก็ไปพากย์หนังได้พอพากย์หนังปั๊บมันมีเวลาเหลือเฟือคนก็ตามไปทอล์กสินค้า มันก็อยู่ได้
อย่างการร่วมงานกับ อาเอไพโรจน์นะฮะอย่างส่วนตัวพ่อได้มีการร่วมงาน
เอ๋กับเอ๋เนี่ยโอ้โห จริงๆแล้วพ่อประดิษฐ์กับครอบครัวเอ๋มากนะ
ค่ะ
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เขาอาคารมเนี่ย ติดสนิทกัน
ค่ะ
แล้วก็พี่สาวมันมาก่อนก็พากย์หนังอยู่ด้วยกัน
พ่อเจอพี่เอกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะอาเอกเนี่ย
ไม่เจอมันนานมากแล้วนะไอ้เอ๋เนี่ยพ่อไม่เจอเป็นปีละเพราะตอนหลังเนี่ยพ่อพ่อไม่เคยออกไปไหนอ่ะก็เลยไม่ได้ติดต่อใครเลย
พอคุณพ่อทราบเรื่องรู้สึกยังไงบ้างครับพ่อรอง
ช็อกอ่ะ หกโมงกว่ายังไม่โมงเช้ากำลังจะออกไปใส่บาตร โทรศัพท์เข้ามาบอก ไอ้เจ้าตึงบอกเอ๋ไปแล้ว มันไม่น่าจะเป็นเพราะเอ๋เป็นคนสนุกอะ
ค่ะ
สนุกสนานแล้วมันก็เจอใครก็มันก็โอเคมันยิ้มแย้มแจ่มใสคุย ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้ถึงบอกโรคหัวใจเนี่ยต้องเช็ค อันตราย
พ่อมีโอกาสได้คุยกับครอบครัวอาเอกไหมครับพ่อ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
อืมก็ได้จะไปงานมันยังไม่มีเวลาจะไปไอ้เนี่ยว่าว่าจะพยายามไปวันที่แปดเนี่ยจะไป
เจอกับพี่การ